บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
ในโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะครับ นอกจากการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างครบวงจรแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องการอย่างยิ่งก็คือว่าการป้องกัน จะทำอย่างไรไตถึงจะมี สุขภาพไตที่ดี สามารถทำงานได้โดยที่ไม่เป็นโรคนะครับ ในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ เราก็จะมีอันที่หนึ่งเราให้รู้ว่าไตเนี่ยการทำงานในแต่ละหน่วยไตนี่เป็นอย่างไร นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ไปให้ไปดูว่าสาเหตุของไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยหรือระยะระยะเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง พวกนี้นะครับเกิดจากตัวเราเองทั้งนั้น บางอย่างอาจจะมีเรื่องของกรรมพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่บางอย่างเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ระมัดระวังตัวเช่น กินหวาน กินมัน กินเค็ม หรือว่าเป็นแล้วไม่ดูแลรักษาให้ดี ก็จะทำให้ไตเสื่อมได้ไวขึ้น สำหรับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ เราเปิดตลอดเวลา คนที่เข้ามาดูแลรักษาที่นี่ ในระหว่างที่รอผลเลือดหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถเดินเข้ามาชมได้นะครับ สิ่งที่เราเตรียมขึ้นมาเนี่ยก็พยายามให้เห็นเป็นภาพ แล้วก็เป็นคำอธิบายเหมือนภาษาทั่วๆไปที่เราคุยกัน คุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเกิดจากการใส่ใจในการดูแลสุขภาพที่ดี การใส่ใจตรงนี้ก็คือการหมั่นดูแลตัวเอง และตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน